สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูต๋อมอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาล2นะคะ หลายคนกำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่เลยใช่ไหมคะ เด็กๆทานให้หมดชามเลยนะคะ ทานผักด้วยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วย เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านจำนวนตัวเลข1ถึง10 หรือ1ถึง10 ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆชูขึ้นมา1นิ้ว แล้วพูดตามคุณครูค่ะ O N E 1 1 2 นิ้วนะคะ T W O 2 2 3 นิ้วค่ะ T H R E E 3 3 4 นิ้วนะคะ F O U R 4 4 5 นิ้วเลยค่ะ F I V E 5 5 6 นิ้วนะคะ S I X 6 6 7 นิ้วเลยค่ะ S E V E N 7 7 8 นิ้วนะคะ E I G H T 8 8 9 นิ้วเลยค่ะ N I N E 9 9 และสุดท้าย 10 นิ้วเลยนะคะ T E N 10 10 ทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมคะจำนวนนับ1ถึง10 เด็กๆไปทบทวนกันด้วยนะคะ ต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงสีต่างๆกันนะคะ color color สีเดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง เด็กๆมาดูที่สีแรกสีแดงเห็นไหมคะพูดพร้อมกันนะคะ R E D red สีแดง R E D red สีแดง ต่อมาสีเหลืองนะคะ Y E L L O W yellow สีเหลือง ต่อมาสีฟ้านะคะ B L U E blue สีฟ้า B L U E blue สีฟ้า ต่อมานะคะ สีเขียวนะคะ green สีเขียว G R E E N green สีเขียว อีกครั้งนะคะ G R E E N green สีเขียว ต่อมาสีชมพูค่ะ pink สีชมพู P I N K pink สีชมพู อีกครั้งค่ะ P I N K pink สีชมพู ต่อมานะคะเด็กๆมาดูที่สีม่วงเห็นไหมคะ purple สีม่วง P U R P L E purple สีม่วง อีกครั้งค่ะ P U R P L E purple สีม่วง ต่อมาสีดำนะคะ black สีดำ B L A C K black สีดำ B L A C K black สีดำ ต่อมาสีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม และสุดท้ายสีน้ำตาลนะคะ brown สีน้ำตาล B R O W N brown สีน้ำตาล B R O W N brown สีน้ำตาล เด็กๆหยิบหนังสือโฟนิกเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ คราวนี้เด็กเปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่104ค่ะ คำสั่งเขาให้เด็กๆเอาดินสอนะคะค่อยๆระบายไปในวงกลมเห็นไหมคะตามคำสั่งที่เขากำหนดให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพนะคะยกตัวอย่างเลยนะคะ จะเป็นภาพ alligator alligator ก็คือจระเข้เห็นไหมคะเขาก็เอาดินสอนะคะค่อยๆระบายลงไปในช่องวงกลมแบบนี้ให้ดำเลยเห็นไหมคะคราวนี้มาดูข้อที่1นะคะคำสั่งเขาบอกว่า dinosaur dinosaur เด็กๆดูนะคะที่ภาพ A คืออะไรคะ apple ใช่ไหมคะB คืออะไรลูก B คือ up ขึ้นเห็นไหมคะลูกศรชี้ขึ้นข้อ C ไดโนเสาร์ dinosaur และ D คือร่ม umbrella ร่มคำสั่งเขาบอกว่า dinosaur เด็กๆดูสิคะภาพไหนคะ ภาพไหนคะภาพ C ใช่ไหมคะหนูค่อยๆเอาดินสอนะคะ ค่อยๆระบาย ในช่องวงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้ครูต๋อมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะต่อมาเด็กๆมาดูข้อที่2คำสั่งเขาบอกว่า net net แปลว่าตาข่ายหนูมาสังเกตภาพสิคะภาพไหนคือภาพตาข่ายคะดูภาพไหนคะ A B C หรือ D ลูกภาพไหนคะข้อ B นั่นเองเป็นภาพเน็ตตาข่ายหนูก็ค่อยๆเอาดินสอนะคะ ระบายลงไปในช่องวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะหนูมาดูที่ข้อที่3เลยข้อที่3เขาบอกว่า lemon lemon หนูสังเกตภาพนะคะ A B C D ภาพไหนคือ lemon คะข้อที่3ภาพในข้อ D ใช่ไหมคะหนูก็เอา ดินสอนะคะค่อยๆระบายไปในวงกลมนะคะที่ข้อ D ค่อยๆระบายนะลูกนะ คราวนี้เด็กๆมาดูที่ข้อ 4 คำสั่งเขาบอกว่า frog กบ frog กบ เด็กๆดูกบอยู่ไหนเอ่ย A B C D ภาพไหนคือภาพกบคะ ภาพในข้อ C ใช่ไหมคะ คือภาพกบหนูก็ค่อยๆระบายนะคะ เอาดินสอค่อยๆระบายลงไปในช่องวงกลมแบบนี้นะคะ ในภาพกบเห็นไหมคะ ข้อ 4 เห็นไหมคะทำให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใบงานเสริม วิชาภาษาอังกฤษของวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์กันนะคะ ใบงานเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยประคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายนะคะเด็กๆมาดูก่อน ภาพแรกคือภาพหู ภาษาอังกฤษก็คือ E A R ear หู This is my ear นี่คือหูของฉัน หนูเขียนตามรอยประ ให้ครบเลยนะคะ เด็กๆจะสังเกตนะว่าจะเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ ใจเย็นๆนะลูกอย่าออกนอกเส้นนะคะ เขียนให้สวยงามนะอันนี้มาดูภาพที่2เป็นภาพตาเห็นไหมคะ E Y E I ตา This is my ear นี่คือตาของฉัน เห็นไหมคะ ต่อมาภาพที่3เป็นภาพมือ hand มือ H A N D hand มือนะคะThis is my hand นี่คือมือของฉัน ต่อมาเด็กๆมาดูที่ภาพจมูก เห็นจมูกไหมคะ Nose จมูก N O S E nose จมูก This is my nose นี่คือจมูกของฉันหนูก็เขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ และสุดท้าย เด็กๆสังเกตไหมคะ เป็นภาพขา leg ขา L E G leg ขา This is my leg นี่คือขาของฉัน หนูก็เขียนตามรอยประให้ครบเลยนะคะ อย่าออกนอกเส้นค่อยๆเขียนนะลูก แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าอยู่บ้านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆค่ะมันออกกำลังกายด้วยนะ จะได้แข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ